สวัสดีชาวยันมาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะพาไปตามหาศูนย์บริการยันมากันครับ ไปดูกันว่าอยู่ที่ไหน จะหาเจอไหมตามไปเลยกันเลย ศูนย์บริการยันมาสาขาสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ที่หนึ่งสามเก้าทับหนึ่งหนึ่งหมู่สี่ตำบลท่าหลวงช้างอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางขวาก่อนขึ้นสะพานจะเอ็นปั๊มปตทโกออฟ สะพานด้านหน้าของเราก็เรียกว่าสะพานกบเหมือนกันนะครับ ซ้ายมือของเราคือปั๊มเอสโซโทริอินะครับ และแล้วเราก็มาถึงศูนย์บริการยันมาสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ ศูนย์ยันมาสาขาสุราษฎร์ธานี เปิดเมื่อตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นศูนย์บริการที่เปิดให้บริการในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ดูแลหกจังหวัด ศูนย์บริการยันมาของเราเลือกที่จะตั้งสาขาตรงอำเภอพุนพินกมสิบแปด เพราะว่าตรงถนนเส้นนี้เป็นทางหลักของภาคใต้ โดยที่ว่ามันเป็นถนนใหญ่ทำให้การจราจรสะดวกต่อการขนส่งหรือเข้าออกของรถบรรทุกเครื่องจักรของเรา และเรามุ่งมั่นที่จะให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์ของการกระจายสินค้าของยันมา โดยเหตุที่ว่าพื้นที่ภาคใต้ตอนบนมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับการเติบโตของเรา จึงตั้งศูนย์บริการยันมาในพื้นที่สุราษฎร์ธานี เพื่อจำหน่ายสินค้าและให้บริการหลังการขายได้อย่างใกล้ชิดและรวดเร็ว ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ทันทีที่ท่านต้องการครับ